วันนี้ผมจะมาให้สูตรอเมริกาโน่มะพร้าวที่ใช้มะพร้าวจริงและมะพร้าวไซรัปครับ ตัวนี้ก็มีความหวานอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่า สวัสดีครับ อยู่กับเมธ Coffman x Ricco Channel วันนี้ผมจะมาให้สูตรอเมริกาโน่มะพร้าวที่ใช้มะพร้าวจริงและมะพร้าวไซรัปครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมเลย เมล็ดกาแฟผมใช้กาแฟ Ba-Bin Blend นะครับ ตัวนี้มันมีความเป็นมะพร้าวอยู่แล้วนะครับ พอใส่กับไซรัปมะพร้าวจะค่อนข้างที่จะเข้ากันและส่งเสริมกันนะครับ โอเค อัตราส่วนอยู่ที่เมล็ดกาแฟ 18 กรัม สกัดน้ำออกมา 40 กรัม ต่อไปส่วนของมะพร้าวนะครับ เราจะใช้มะพร้าวจริงเลยนะครับ เป็นน้ำมะพร้าวสดแบบนี้ ใส่เข้าไป 100 ml ครับผมแนะนำเหมือนเดิมนะครับ เราควรจะชิมตัวผลไม้จริงก่อนนะครับ ว่าความหวานมันมากพอไหม ตัวนี้ก็มีความหวานอยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่าผมว่าพอใส่กาแฟไปอาจจะจมไปนิดนึง ผมจะทำการทำไซรัป 5 ml นะครับ หรือ 1 ปั๊ม ผสมกับน้ำมะพร้าว คนๆ ใส่น้ำมะพร้าวลงไป ตามด้วยช็อตกาแฟ ตกแต่งด้วย มะพร้าวสไลด์ เดี๋ยวมาชิมดูว่าสูตรที่เราทำเมื่อกี้ ลงตัวหรือไม่ วิธีการปรับสูตรนะครับ อย่างแรกเลยเราจะดูความเข้มข้นกาแฟก่อน ถ้ากาแฟรู้สึกว่าเข้มข้นเกินไปให้ลดเวลาการสกัดนะครับ จากเมื่อกี้มันอยู่ที่ประมาณ 30 วิอาจจะเหลือ 25 วิ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าอยากจะให้ความเข้มข้นของกาแฟเพิ่ม ให้เพิ่มเวลาการสกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาการสกัดเรานานแล้วนะครับ อยู่ 30 35 วิแล้ว วิธีการเพิ่มความเข้มข้นอีกอย่างหนึ่งก็คือปริมาณกาแฟนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ใช้ 18 กรัม อาจจะเพิ่มเป็น 20 กรัม แล้วทดลองชิมอีกทีหนึ่ง อันนี้คือความเข้มข้นของกาแฟ ส่วนตัวน้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้ความหวาน ของมะพร้าวแต่ละลูกก็ไม่เท่ากัน เราต้องชิมก่อน ถ้าเกิดว่าความหวานของมะพร้าวน้อย ให้เติมไซรัปเข้าไป แนะนำให้เติมทีละ 10 ml แล้วชิมดูจนได้จุดลงตัวของความหวานที่ต้องการ ประมาณนี้เลยสำหรับมะพร้าวที่เป็นอเมริกาโน่มะพร้าวจริงนะครับ ต่อไปไซรัป กาแฟ 18 กรัม สกัดน้ำ 40 กรัม ผมใช้ไซรัปมะพร้าว Senorita นะครับ 10 ml ใส่น้ำอุณหภูมิห้องอีก 100 กรัม คนให้เข้ากัน ใส่น้ำมะพร้าวก่อน ตามด้วยช็อตกาแฟ ตกแต่งด้วยเนื้อมะพร้าว ชิมสูตรกันครับ ความแตกต่างของ รสชาตินะครับผลไม้จริงกับไซรัปถ้าพูดถึงเนื้อสัมผัสที่ละมุนกลิ่นที่ละมุน ผมคิดว่าผมให้ตัวมะพร้าวจริงตอบโจทย์นะครับความ balance ความกล่อมกาแฟโดดขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยเนื้อสัมผัสของน้ำมะพร้าวกลิ่นของมะพร้าวมานะครับแต่ถ้าเกิดต้องการความชัดเจนของรสชาติมะพร้าวเลยเนี่ย ไซรัปตอบโจทย์ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับทีนี้เหมือนเดิมครับวิธีการปรับรสชาติดูจากกาแฟก่อนนะครับปรับความเข้มข้นของกาแฟเสร็จปุ๊บทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะอยากปรับความหวานเราก็เพิ่มหรือลดปริมาณไซรัปของมะพร้าวเท่านั้นเองเรามาคิดต้นทุนกันดีกว่า ครับสำหรับสูตรที่เป็นมะพร้าวจริงผมซื้อมะพร้าวลูกละ40 บาทนะครับลูกละ40 บาทลูกหนึ่งมีน้ำให้ผมประมาณ 350-400 ml สมมติตีไปเรียกว่าตีต่ำไปเลย300 ml 300 ml ชงกาแฟได้กี่แก้วนะครับเราใช้แค่100ถูกไหมครับ งั้นแปลว่า1ลูกชงกาแฟได้3แก้วกาแฟ2ช็อต ถ้าเป็นราคาส่งของ Ba-Bin Blend นะครับมันจะอยู่ตกประมาณ700กว่าบาทต่อกิโล2ช็อตเป็น15 บาททีนี้แก้วฝาหลอดบวกไปอีก5 บาท ต้นทุนกาแฟ แล้วไซรัปล่ะ ไซรัป Senorita 750 ml ขวดนี้สามารถหาซื้อได้ Shopee หรือว่าตามร้านทั่วไปนะครับประมาณ190 199 200 ตี 200 แล้วกัน 1 ขวดชงได้กี่แก้ว 750 ml เราใช้แค่ 10 ml 75 แก้วนะครับ1ขวดชงได้ 75 แก้วแปลว่า 200 หาร 75 ต้นทุน 2.66 บาทสำหรับแค่ไซรัป 2.7 บาท กาแฟ 15 บาท บวกกับ แก้วฝาหลอด 5 บาท ต้นทุน 22.7 บาท ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการขายใคร ถ้าเกิดเราต้องการขายพรีเมียมกลุ่มพรีเมียมขายแพงหน่อย ผลไม้จริงจะตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราขายแก้วละ 50-60 มันก็อาจจะต้นทุนสูงเกินไปที่จะใช้ผลไม้จริงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ